เจ้าตื่นมาหยังแต่เช้าแท้พ่อใหญ่สมเพียง
ฮะ
ไปหยัง
ไปทำดีเพื่อสังคม
บู๊ย อ่ะ ไปซั่นน่ะ ไป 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 ไปเบิ่งดูเฮ็ดจั่งใด
พาพี่น้องไปทำดีเพื่อสังคม
เออ
แม่นหยังวะติ เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงพี่น้อง ฝนตกแฮงแล้วก็ลมแฮงพี่น้อง มันก็เลยมีสาระสำคัญตรงที่ว่า หญ้าข้างทางพี่น้องเอ้ย มันล้ม เบิ่งถนนบ้านข่อย เอาเบิ่งเด้อ ถนนบ้านข่อย หนึ่งก้าว สองก้าว สามก้าว สี่ก้าว ห้าก้าว หกก้าว
หกเก้า
ถนนกว้างแค่นี้
หกเก้านี่เลขวะ
เออ ถนนนี่กว้างแค่นี้ บาดนี้หญ้ามันขึ้นข้างทางพี่น้อง มันขึ้นสูง แล้วบาดนี้ลมมันพัดหญ้ามันมาปิดถนน คนตัดหญ้ากะปีหนึ่งสิเข้าอยู่ดอกประมาณจักสามสี่เทื่อ คนตัดถนนนะ แต่ว่า
คนตัดหญ้าบ่แม่นคนตัดถนน
คนตัดหญ้า แต่ว่าข่อยไปเห็นเพิ่น ข่อยก็เลยถามว่า เอาเป็นหยังคือบ่มาตัดหญ้าให้จักเทื่อแหน่ หญ้ารกเบิดแล้ว เพิ่นบอกว่าเคียงมันเสีย ปัญหาก็คือเคียงมันเสีย เขายังบ่ทันได้ซ่อม บาดนี้หญ้ามันก็ขึ้นสูงติล่ะ มันก็ปิดถนนพี่น้อง
ฝนตกลมพัดมัน
คนอยู่นี่เที่ยวอยู่นี่หลายคันอยู่ รถปิกอัพนะ แต่ว่าสมเพียงมื้อนี้ขอทำดีเพื่อสังคม สิไปเฮ็ดเองว่าเถาะ ไป ไป พาไปเบิ่ง
ไป
มาเบิ่งเลยว่ามันรกขนาดใดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง ใกล้ฮอดแล้ว นี่ครับผม เบิ่งเอาสภาพครับผม นี่ครับ ลมพัดเมื่อคืนเนี่ย มันก็เลยมาปิดถนนเบิดเลย แต่รถมอเตอร์ไซค์ไปก็ถึงยากเห็นบ่ เราจะมาจัดการมัน มันได้ฝนพี่น้องเอ้ย มันได้ฝนได้น้ำ เบิ่งรถคันนั้นมา เดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่งสถานการณ์ มาแล้ว เบิ่ง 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 เบิ่งขึ้นไปบัดนี้ หม่นป่าหม่นดงไปจั่งซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ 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 เห็นบ่ อันนี้เฮาจะมาทำดีเพื่อสังคม เอ้า นี่บอกคนเฮ็ดอ่ะ โอ้
เบิ่งแน่
สภาพเนี่ย
หากระตื่น
เอา แหม คือสูงแท้เนาะบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิลงน่ะ เบิ่งเด้อ ผมว่าผมสิเนิบลงซะก่อน เนิบคือเฮาเนิบข้าวนี่ แล้วจั่งสิเอามีดฟันมัน นี่เด้อ มันหยังอยู่นี่ ย้านแต่งูเหรอพี่น้องเอ้ย ย้านแต่งู ผมว่าผมสิเนิบมันลงจั่งซี้นะ เนี่ย
เฮ็ด เนิบ เฮ็ดว่าจะได้ออกจากทาง
แม่น ให้มันได้ออกจากทางจั่งซี้นะ
ออกจากทางรถ เนิบแบบซี้ คิดพ้อแต่ไปเนิบข้าวเนาะเกี่ยวข้าว
เนิบข้าวแม่นอยู่ แม่นอยู่เฒ่า เฮ็ดแค่นี้กะ แต่ว่าทางที่ดีก็ต้องถางจักหน่อยเนาะ
โอ้ย เจ้าถางบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเท่าละมื้อเนี่ย
ฮะ
มันถางอยู่เนี่ย
เนิบเอาซื่อติเฒ่า เนิบเอาซื่อก็ได้มั้ง
ไปธุระต่ออยู่จ้ะมื้อเนี่ย
มื้อนี้สิไปได้เฒ่า บอกเอฟซีเฮาเด้อ สิไป
ไปไถ่ถอนโฉนดออกจากกรมที่ดิน โอ้ย ออกจากธนาคาร
สิไปถอนโฉนดแม่นบ่มื้อนี้
ไถ่ถอนโฉนดแล้ว
เลยมีเวลาว่างมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย คันบ่ได้หยุดก็บ่ได้เฮ็ดดอก เพราะ ก็สิไปต้มบักถั่ว คัดบักถั่วละตอนนี้ ก็บ่หลายดอกครับผม พุ้นอีกหน่อยหนึ่ง
พุ้นอีก อันนี้แม่นเบิด นี่แม่นเบิด แม่นเบิดนี่
สิเนิบ สิเนิบแบบนี้แหละพี่น้อง เนิบคือเฮาเนิบข้าว เขาเอิ้นเนิบบ่
เอิ้นเนิบบ่
เขาเอิ้นเนิบบ่ บ้านพี่น้องเอิ้นเนิบบ่แบบนี้ เนิบสุดแล้วผมก็สิว่าสิฟันแบบนี้นะ อันนี้งานใหญ่เลยบัดนี้ แถวยาว พู้นไปฮอดพุ้นบัดนี้
นี่ เอา เฮ็ดงานใหญ่ก็เอาเพื่อ เฮ็ดเพื่อสังคม อย่าจ่ม
เพื่อสังคมและตัวเราเอง
เอาเฮ็ดได้ไปเฮ็ดงานเจ้าของบัดเนี่ย เหยียบ โอ้ เหยียบอันนี้ได้นะ อึ๊บ เอาเฮ็ดสู้ๆ เฒ่า
เฒ่าเอ้ย เจ้าถ่ายแล้วแล้วเจ้ามาเนิบซะข่อยเด้อ
บ่ คนก็สัญจรไปมานะ
เอาล่ะพี่น้อง โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่รับชมนะครับผม